บึงบอระเพ็ดเป็นบึงทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีเนื้อที่ 132,737 ไร่ อยู่ในท้องที่ 3 อำเภอของจังหวัดนครสวรรค์ได้แก่ อำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอท่าตะโก และอำเภอชุมแสง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดนครสวรรค์ พื้นที่ของบึงบอระเพ็ดในอดีตนั้นเป็นที่ราบลุ่ม แวดล้อมไปด้วยป่าไม้เบญจพรรณอันอุดมสมบูรณ์ มีลำคลองเล็กๆไหลผ่านและประกอบไปด้วยหนองน้ำหลายแห่ง เมื่อถึงฤดูฝนจะมีน้ำทางเหนือไหลหลากทำให้บริเวณบึงบอระเพ็ดมีน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้าง จนกลายเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ อุดมไปด้วยสัตว์น้ำนานาชนิด ทั้งพันธุ์ปลาชนิดต่างๆ จระเข้ กุ้งก้ามกราม ดังนั้นบึงบอระเพ็ดซึ่งเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ มีความสำคัญมากในด้านการประมง เพราะว่าเป็นแหล่งพันธุ์ปลา เป็นทำเลที่ปลาอาศัยเลี้ยงตัว วางไข่ และแพร่พันธุ์ พร้อมกับสร้างอาชีพให้กับประชาชน ที่อยู่อาศัยรอบบึงให้มีรายได้จากการประมง และแปรรูปปลา หลากหลายสายพันธุ์ให้เป็นผลิตภัณฑ์ถนอมอาหาร เช่น ปลาแห้ง ปลาร้า ปลาส้ม ปลาแดดเดียว เป็นต้น
ปลาก็มาทำปลาย่าง รับซื้อปลาย่างรอบบึงสารพัดปลา แล้วก็ปลาบ่อแถวนี้ด้วย เป็นปลาสวายที่เขาเลี้ยงกัน แล้วก็ปลาก้นบ่อที่ ดูดเวลาเขาจับปลาก็จะมีปลาดูดน้ำลงมา เป็นพวกปลาตะเพียน แล้วเราก็เอามาย่างมาแปรรูปเป็นปลาส้ม ถ้าเราจะเอาย่างเราก็ให้เขาตัดหัวมาเกล็ดไม่ต้องขอด แล้วเราก็มาเสียบปลาไส้ตันปลาเลยเนี่ย แล้วเราก็มาเสียบเองย่างเอง แล้วก็อันไหนถ้าเราไม่ให้ตัดหัวก็ทำปลาตัดมา ทำปลาตัดมาขายเราก็ไปขายพวกปลาสด แล้วก็ทำขายพวก แม่ค้าเอาไปลงทำปลาร้าอีกทีทีเจ้าละ200-300 โล แล้วแต่เขาจะเอากี่ร้อยโล เราจึงไม่เน้นว่าจะส่งปลาเค็มไปต่างจังหวัด เพราะเดี๋ยวมันเสีย ไม่งั้นก็ต้องตากให้แห้งเลยถึงจะส่งได้ แต่ถ้าเป็นปลาย่างในร้านนี่เราสามารถส่งได้ สามารถอยู่ได้เป็นเดือน ราคาก็จะ ถูกมั่งแพงมั่งแล้วแต่ปลา
ด้วยจังหวัดนครสวรรค์มีแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ทำให้การประมงรอบบึงบอระเพ็ดได้รับประโยชน์โดยตรงจากโครงการบริหารจัดการน้ำสี่แควโมเดลในการเป็นทุ่งหน่วงน้ำเพื่อประโยชน์ทั้งทางด้านบรรเทาอุทกภัย และการสงวนน้ำต้นทุนในช่วงฤดูแล้ง ซึ่งจะทำให้วงจรการขยายพันธุ์ของปลาหลากหลายสายพันธุ์ไม่ขาดหายไป ส่งผลให้จำนวนของปลามากขึ้นเป็นเงาตามตัว นั่นจะหมายถึงรายได้ของกลุ่มคนที่ทำอาชีพในวงจรการประมงรอบบึงบอระเพ็ดก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย
ถ้าน้ำหลากอ่ะ ปลามันจะชุมทั่ว เราสามารถหาเงินได้ทั่ว หากินก็คล่อง ถ้าน้ำแห้งนี่เราก็ไม่มีนะปลาก็ไม่ชุม หากินก็ลำบาก สู้น้ำท่วมดีกว่า น้ำท่วมหากินได้คล่องกว่า ปลาชุมถึงจะราคาถูกหน่อย แต่เราก็หาปลาได้ทุกวัน คนก็จะมีรายได้ขึ้นเยอะ แต่ถ้าน้ำ ถ้าทำไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์เพราะน้ำมันไม่มีปลามันก็หายไปหายไป ถ้าให้ดีเลยมันต้องปล่อยน้ำแม่น้ำเข้าบึงปลาถึงจะชุมถ้าน้ำแม่น้ำเข้าบึงทุกปีปลาในบึงยังไงก็ ชุมสารพัดปลาเลย ถ้าปีไหนน้ำแม่น้ำไม่เข้าบึงปีนั้นปลาไม่ชุม ของดีบึงบอระเพ็ด ก็มีปลาช่อน ปลา ย่าง ขอฝากปลาบึงบอระเพ็ดด้วยนะครับ
โดยในปีพุทธศักราช 2566 รัฐบาลมีแผนดำเนินการพัฒนาพื้นที่หน่วงน้ำใน 4 พื้นที่ 5 อำเภอของจังหวัดนครสวรรค์ ได้แก่ชุมแสง เมืองนครสวรรค์ ตาคลี บรรพตพิสัย และก้าวเลี้ยว รวมทั้งบึงบอระเพ็ดและอีก 2 พื้นที่ในจังหวัดตอนบน และในปี 2567 ถึงปี 2568 จะดำเนินการเพิ่มเติมอีก 2 พื้นที่ที่เหลือ คืออำเภอโกรกพระและอำเภอหนองบัว โดยจะใช้งบประมาณ 13,205 ล้านบาท เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงจากปัญหาอุทกภัยและขาดแคลนน้ำที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต แน่นอนนะครับว่าจะส่งผลดีต่ออาชีพเกษตรกรรม การประมงรอบบึงบอระเพ็ดที่อาศัยน้ำจากบึงเป็นปัจจัยหลักในการประกอบอาชีพ สร้างความมั่นคงด้านอาชีพ สร้างผลผลิตเกษตรกรรมทั้งทางตรงและทางอ้อมให้แก่ชุมชน พร้อมกับประชาชนสามารถลืมตาอ้าปากเลี้ยงชีพ ได้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต วิชัยสิทธิพันธ์ถ่ายภาพ มินสาตราคม รายงานจากบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์